สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ เราก็มีแนวทางฮานอยนะคะประจำงวดวันที่ 5 สิงหาคม 2563 มาแบ่งปันกันจ้าเมื่อวานนี้ใครได้รางวัลไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางวันนี้กันเดี๋ยวเราไปตรวจผลรางวัลเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ใครได้ไปนะคะตาม อาจารย์ท่านไหนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ผลรางวัล เมื่อวานนี้นะคะผลรางวัลบน723ล่าง27นะคะชุดเด่นวิ่งรูดวันนี้เราไม่มีนะคะ เรียกได้ว่า หลุดหมดเลยนะคะเมื่อวานนี้หลุดหมดเลย นะทั้งฮานอยธรรมดาแล้วก็ VIP เลยนะคะ617นะคะสำหรับฮานอยธรรมดา82บนเข้าวิ่งรูด7เพียงตัวเดียวนะคะส่วนในตาราง ก็ไม่มีนะคะเพราะว่าในตารางนี้ของแม่องุ่นไม่มี1และ8นะคะ และ VIP เมื่อวานนี้6 8 8 ล่าง41ชุดเด่นวิ่งรูดก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ กำลังวันมาเพียง4เพียงตัวเดียวนะคะวันนี้เรียกได้ว่า หลุดหมดเลยนะคะไม่เข้านะคะ หลุดหมดเลย แต่ชุด2ตัวไปเข้า ของพิเศษนะคะของพิเศษ มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อของวันนี้นะคะที่แม่องุ่นได้เน้นย้ำเป็นประจำนะ ว่าตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะว่าตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการตัดสินใจทุกครั้งนะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุดได้นะคะ มาค่ะวันนี้นะคะเช่นเคยในตารางของเรานะคะก็จะมี ในตารางของเรานะคะก็จะมี5 6 4 7 3ชุดเด่นวิ่งรูด5 6และ7ค่ะแล้วก็ในกำลังวันวันพุธนะคะวันนี้6 5 1และ4 51 53 54 56 61 63 64 75 71 73 74 และ 76 ค่ะ 51 53 76 73 64 61 และชุด 3 ตัวของเราในวันนี้นะคะ 561 473 176 453 564 และ 351 ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมฮานอยธรรมดาแล้วก็ VIP กันต่อเลยนะคะ โดยฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอยพิเศษเนี่ยไม่ใช่ ฮานอยธรรมดานะคะฮานอยปกตินะคะกับฮานอย VIP เราจะใช้เป็นตารางเดียวกันนะคะเราจะใช้เป็นตารางเดียวกัน 850 และ 62 ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดวันนี้ 8 5 และ 7 ค่ะกำลังวันเช่นเดิมนะคะ 6 5 1 และ 4 ชุด 2 ตัวของเราในวันนี้ 50 52 53 54 70 72 73 87 86 83 และ 84 ค่ะ และชุด3ตัวของเราในวันนี้นะคะ 652 583 384 487 670 และ 254 ค่ะ และสูตรที่2ของเราในวันนี้นะคะ สูตร2นะคะ ใช้เป็นแนวทาง3รอบ ฟันที่7วันนี้ฟันที่7นะคะ75 76 75 76 70กัน37 97นะคะทุกคน37 97และ69ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แม่องุ่นด้วยดีเสมอมานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ